เทศกาลไหว้พระจันทร์ปีนี้แชงกรี-ลาเชียงใหม่มาพร้อมขนมไหว้พระจันทร์สูตรเฉพาะตัวที่ใช้วัตถุดิบคุณภาพดี พร้อมกล่องที่ สีแดงทองสุดหรูถ่ายทอดตำนานกระต่ายหยกผู้ภักดีที่นักสะสมต้องห้ามพลาดครับ จะน่าสนใจแค่ไหน เชียงใหม่มีเรื่องเล่าจะเล่าให้ฟังครับ เชียงใหม่มีเรื่องเล่าวันนี้แต่ว่าจะพาไปสัมผัสกับความพิเศษของขนมไหว้พระจันทร์ครับ เป็นขนมไหว้พระจันทร์ของโรงแรมแชงกรี-ลาเชียงใหม่ ประจำปี สองพันยี่สิบห้า นี้ครับ ความพิเศษนี้ก็ต้องบอกว่าอย่างที่เห็นเลยครับ ตั้งแต่รูปร่างหน้าตาของขนมไปจนถึงแพคเกจจิ้งครับอ่าแต่เรามาดูรายละเอียดกันก่อนดีกว่าครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจมาก ปีนี้เริ่มจำหน่ายตั้งแต่ หนึ่ง สิงหาจนถึง หก ตุลานะครับ โดยทุกชิ้นเนี่ยทำด้วยมืออย่างปราณีตครับ และใช้วัตถุดิบท้องถิ่นคุณภาพสูงภายใต้โครงการ Root in Nature ที่เน้นความยั่งยืนและความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมครับ เรื่องรสชาติไม่ต้องห่วงครับนี่นว่าชิมให้ดูครับ มีทั้งโงยิ่งครับ ทุเรียนครับ ลูกบัวครับ และใหม่ปีนี้อย่างอัลมอนด์งาดำครับ ที่ต้องบอกว่าหอมมันเป็นเอกลักษณ์มากๆครับ อ่ะไม่ตัดสินนะ ว่าอันไหนชนะเลิศแต่ส่วนตัวเนี่ยเอียงไปทางโงยิ่งกับงาดำครับ <laughs> มาพูดถึง packaging ดีกว่าครับ packaging ไม่ธรรมดาแน่นอนครับ มาในกล่องสีแดงที่โดดเด่นครับ ตัดสีทองหรูหราครับ ถ่ายทอดเรื่องราวตำนานของกระต่ายหยกผู้ภักดีที่ชาวจีนเชื่อว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความซื่อสัตย์ความอุดมสมบูรณ์และคำอวยพรจากสวงสวรรค์ครับทำให้การมอบขนมไหว้พระจันทร์เนี่ยเป็นมากกว่าของฝากครับ แต่คือการมอบความหมายดีๆให้แก่กันครับ เกร็ดน่ารู้อีกสักนิดแล้วกันครับ ขนมไหว้พระจันทร์เนี่ยมีต้นกำเนิดที่ยาวนานกว่าพันปีนะครับ เชื่อมโยงกับเทศกาลไหว้พระจันทร์ที่ตรงกับวันเพ็ญเดือนแปดของชาวจีนครับ เชื่อว่าการกินการแบ่งขนมไหว้พระจันทร์กันในครอบครัวเนี่ยจะนำมาซึ่งความกลมเกลียวและความสุขสมบูรณ์ครับอ่ะแล้วทุกคนก็ต้องถามแน่นอน เออนะว่ามันแพงไหม ราคา set box แล้วก็ packaging design ก็ตามนี้แหละครับอ่าเดี๋ยวให้ดูครับนี่ จะกินเองก็อร่อยถูกใจได้ความหมายดีๆครับ หรือว่าจะซื้อเป็นของฝากก็ได้ส่งมอบสิ่งดีๆกับคนที่เรารักครับยังครับ แล้วถ้าสั่งช่วง Early Bird ก่อน สิบ กันยาเนี่ยได้ลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แถมถ้าเกิดว่าสั่งเกิน ห้าพัน บาทขึ้นไปเนี่ยเขามีบริการส่งฟรีในระยะ สิบ กิโลเมตรด้วยนะครับอ่าใครสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยไปติดตามในช่องทางออนไลน์ของแชงกรี-ลาได้เลยครับ เทศกาลไหว้พระจันทร์ปีนี้ใครกำลังมองหาของฝากที่หรูหราเต็มไปด้วยความหมายที่มงคล ขนมไหว้พระจันทร์จากแชงกรี-ลาคือคำตอบที่คุณตามหาแน่นอนครับ ใครไปอุดหนุนมาแล้วเนี่ยประทับใจรสชาติไหนแพ็กเกจไหนคอมเมนต์บอกนะว่าทีคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ